สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับอัศวินคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อกล่องสุ่ม ราคาตอนนี้ 2 บาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อร้านนี้เลย ร้าน MongU Game Center นะครับ เรามาดูว่าจะได้สุ่มดีไหม วันนี้ที่ผมสั่งวันนี้ก็คือเราจะซื้อกล่องสุ่มครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มีของ2 บาทมีครับ ก็คือไปที่กล่องสุ่มแล้วก็ซื้อเลย วันนี้ที่ผมจะสุ่มวันนี้ก็คือ อ่ะ นี่คือผมจะสุ่มเป็นกล่องสุ่มเผา VC นะ ขั้น 10 เลย ไม่รู้จะขอได้เกินนะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขอให้ได้ขอ <laughs> ก่อนจะขอยืมนะ ทุกคนกดใจแล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะ ผมขออยากได้เผาเงือก V4 ขั้น 10 หน่อย ถ้าได้อะมา ครับ เราจะซื้อ ก็คือวิธีการกดนะคะไปที่กดซื้อสินค้าครับไปที่ซื้อสินค้าแล้วก็ซื้อ จากนั้นนะครับ แค่ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะรอการข้อมูลการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะ อุ้ยไงแค่นี้เองคุณผู้ชม อุ้ยแต่ว่าอัศวินเนี่ยไม่เคยซื้อร้าน MongU Game Center เป็นร้านในเว็บวันแรกเลย ปกติอัศวินเคยซื้อจากใน ShopeeLazada ไปแล้วนะ ก็คืออัศวินอ่ะยังไม่เคยสั่งในเว็บไง วันนี้วันแรกมากมันยังไม่เคยสั่งในเว็บในเกมอ่ะ ผมก็แค่ตัวอย่างคือผมจะซื้อแบบกล่องสุ่มไงกล่องสุ่มเผา VC อ่ะวันแรกนะ อย่าลืมลองไปซื้อด้วยนะคนร้านนี้บริการนี้ดีมากเลยนะ บอกก่อน อะไรอ่ะ เกลือ โอ้ เกลือ เรียบร้อยเกลือ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวปิดได้เกลือแล้วบ๊ายบาย เกลือ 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 บ๊ายบาย เกลือ